และณจุดนั้นเนี่ยเอลซานเนี่ยจึงกลายเป็นตัวเลือกสุดท้ายจริงๆนะถ้าเมื่อคืนเนี่ยคุณไม่ได้กินส้มตำปูปลาร้ามานะครับ จนกระทั่ง ในปี 1975 เนี่ยก็ได้มีการปฏิวัติครั้งใหญ่เมื่อป๋าเจมส์หรือวิศวกรเจมส์แคมเปอร์เนี่ยนะครับเขาได้จดสิทธิบัตรห้องน้ำแบบ Vacuum Flush System เป็นครั้งแรก ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นมาตรฐานห้องน้ำที่ใช้บนเครื่องบินทั่วโลก และเราก็ได้เห็นในปัจจุบันนั่นเอง และเมื่อเราพูดถึงห้องน้ำบนเครื่องบินนะครับ หลายคนก็คงเคยสะดุ้งกับเสียงทูบดังๆใช่ไหม ที่มาพร้อมกับแรงดูดมหาศาลที่เหมือนจะดูดคุณเข้าไปทั้งตัวได้เลย แล้วก็สงสัยว่ามันใช้แรงอะไรมากขนาดนั้นนะ ความจริงก็คือมันไม่ใช่แรงน้ำอย่างที่เราคุ้นเคยในชักโครกบ้านเรานะครับ ที่เห็นเนี่ยมันคือระบบ vacuum flush system หรือระบบชักโครกสุญญากาศนั่นเอง หลักการทำงานมันก็คือใช้ความต่างของแรงดันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจทางวิศวกรรมควบคุมของไหลเลยทีเดียวเนาะ เมื่อเรากดปุ่มชักโครกเนี่ยวาล์วใต้โถก็จะเปิดขึ้นทันที อากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยที่มีความดันสูงกว่าในท่อเนี่ย